ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ครับณัฐก็มีรถเกี่ยวนะครับ DC 70G นะครับเข้ามาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ เป็นรถอุ้มนะครับ ตัวนี้จดทะเบียนปี 58 นะครับ ตัวนี้ก็ตามสไตล์ครับทำนะครับ ก็คอสปริงนะครับ แล้วก็ ปูปากเลสคอเลสให้เรียบร้อยนะครับ ตู้เบานะครับ รถเช็คสภาพพร้อมใช้ครับ รถจดปี 58 นะครับ แท็กดีนะครับ แท็กดีช่วงล่างดีนะครับ ก็เดี๋ยวรอเอารถลงนะครับ ก็จะรีวิวนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ <coughs> ดูสภาพผิวเผินไปก่อนครับ รถเกี่ยวตอนนี้เรามีทั้งหมด2คันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูคันนู้นก่อนนะครับ ปีไล่ๆกันเลย นะครับ 70G นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกคันหนึ่งนะครับ ระหว่างที่รอขนส่งลง ก็รอขนส่งลงนะครับคันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับที่อยู่ในร้านนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 57 นะครับ ตัวที่อยู่บนรถปี 58 นะครับ ราคาเดียวกันนะครับที่ 500,000 บาทนะครับ 500,000 บาท จัดส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับสำหรับรถเกี่ยว DC 70G นะครับ ตัวนี้นะครับแท็กดีช่วงล่างดีนะครับ ทั้ง2ตัว นะครับ ตู้เบานะครับ ปากคอเลส ปากคอเลสนะครับ เป็นคอสปริงเรียบร้อยนะครับ เก็บงานนะครับให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมเกี่ยวได้เลยนะครับ เช็คลูกปืนโรลเลอร์พร้อมนะครับ รถสวยๆพร้อมใช้ครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 ครับ 0918611191 หรือว่าท่านใดอยากเดินทางเข้ามาทดสอบระบบรถนะครับ ร้านของเราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ <coughs> หลักๆเลยนะครับ รถที่เราปรับสภาพนะครับ ก็จะมีปูนะครับ ปูนะครับ ปากเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ปูคอเป็นสแตนเลสนะครับ <coughs> เกลียวก็จะเป็นเกลียวดัน นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คือคอจะไม่มีหักไม่มีดามนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้คือเช็คพร้อมเกี่ยวทั้งสองคันนะครับ มันจะติดเครื่องแล้ว เครื่องแน่นๆเลยครับ ติดเครื่องแล้ว เช็คพร้อมนะครับ ระบบไฟเรียบร้อยนะครับ ระหว่างรอเอารถลงนะครับ ตอนนี้ก็จะลดลงนะครับ โดยการไต่บันไดนะครับลงนะครับไต่บันไดลงนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับสำหรับ DC 70 คันนี้นะครับรถจดปี 58 นะครับ เล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับ ราคาอยู่ที่ 500,000 นะครับ แท็กช่วงล่างนะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีแตกนะครับ ลูกกลิ้งนะครับ ลูกปืนโรลเลอร์นะครับ ดีนะครับ คอไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีดามนะครับ ตัวเดินซ้ายขวานะครับ สมบูรณ์นะครับ อันนี้เป็นรถที่เช็คเรียบร้อยนะครับ ปูปากเลสคอเลสให้เรียบร้อยนะครับ หัวจรวดนะครับใบมีดนะครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ เอาไปคือพร้อมเกี่ยวได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปชมนะครับ ไปชมระบบนะครับ ให้ คนขับเอารถลงก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับ นะครับรถสองคันนี้เก็บงานคล้ายๆกันครับ ยกปาก โอเคนะครับ ระบบไฟเรียบร้อยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ สามารถมาดูรถได้นะครับ รถอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ พื้นที่จังหวัดอุดรนะครับ ก็มีรถเกี่ยวมือสองที่สภาพสวยๆนะครับ ปรับสภาพแล้วนะครับ นะครับ ออเกอร์เดิมนะครับ ชุดปากชุดใบมีดนะครับต่างๆนะครับปูปากเลดปูคอเลดให้เรียบร้อยนะครับ เดินตู้ให้นะเด้อ เดินตู้ให้นะ โอเค นี่ครับเงียบๆเลยนะครับ แน่นๆนะครับ ตัวเดินดีนะครับซ้ายขวา โอเค ดูตู้ ดูตู้หน่อยนะครับ เหมือนกันนะครับรถ2คันนี้เช็คเหมือนกันนะครับราคาเดียวกันนะครับ 500,000 บาทนะครับ ตะแกรงเดิมนะครับตู้เบานะครับ ตู้เบาตู้เบานะครับตู้เบาทำเป็นตู้เบาเรียบร้อยนะครับ พอสวย โอเคครับผมปิดเลย เรียบร้อย จอดไว้นี่ก็ได้ครับว่าเป็นหนัง เดี๋ยวผมปิดก่อนก็ได้ว่าเป็นหนัง นะครับสวยๆนะครับตัวนี้ DC 70นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับที่ 0918611191 นะครับขอบคุณครับ